วันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 ราคาน้ำมันเวสต์เท็กซัสร่วงกว่า 2%วันที่ 18 พฤศจิกายนค่ะ เวลา 8:43 นาทีตามเวลาไทย สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสส่งมอบเดือนมกราคม ร่วงลง 1.9 ดอลลาร์ หรือลบ 2.49%แต่ที่ 74.38 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล นักลงทุนวิตกกังวลเกี่ยวกับผลกระทบทางเศรษฐกิจ หลังจากเหตุการณ์ประท้วงต่อต้านนโยบายโควิดเป็นศูนย์ของจีนได้ลุกลามเป็นวงกว้างค่ะ กลุ่มผู้ประท้วงได้ออกมารวมตัวกันบนท้องถนนในเมืองต่างๆ ซึ่งรวมถึงเมืองเซี่ยงไฮ้ กรุงปักกิ่ง และเมืองอู่ฮั่น เฉิงตู ซีอาน และนานกิง เพื่อแสดงความไม่พอใจที่รัฐบาลยังคงเดินหน้าใช้นโยบายโควิดเป็นศูนย์และล็อกดาวน์เมืองต่างๆ ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิตของประชาชน ขณะที่ผู้ประท้วงบางกลุ่มค่ะเรียกร้องให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงลาออกจากตำแหน่ง นักวิเคราะห์ก็กล่าวว่าการประท้วงดังกล่าวถือเป็นการซ้ำเติมเศรษฐกิจจีน ซึ่งได้รับผลกระทบอยู่แล้วจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ย่ำแย่ลงค่ะ